สวัสดีครับ อยู่กับผมโกแจ็ค ในรายการเรื่องเล่าตำนานผี วันนี้อยู่กันในตอน แม่ชีที่ถูกไล่ เหตุการณ์ทั้งหมด เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม เมื่อประมาณ 17 ปีที่ผ่านมา คุณย่ารับคุณปางมาเลี้ยงดูที่หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งแต่ยังเด็ก ทุกๆเย็น คุณปางและเพื่อนๆมักจะรวมกลุ่มเตะบอลกันเป็นประจำ จนเย็นวันหนึ่ง หลังจากเล่นบอลกันจนเหนื่อย คุณปางและคนอื่นๆก็ได้ไปหาซื้ออะไรมานั่งทาน ในกลุ่มจะมีเพื่อนรุ่นพี่3คน และเพื่อนรุ่นเดียวกันกับคุณปาง3คน แต่วันนั้น มีรุ่นพี่คนหนึ่งนึกพิเรนซื้อเหล้ามานั่งดื่มด้วย พอเมาได้ที่รุ่นพี่ก็นึกคะนอง เขียนชื่อของตนเองที่ข้างขวดเหล้า แล้วก็ท้าให้พวกคุณปาง เอาขวดเหล้านี้ไปวางไว้ที่ต้นฉำฉาหลังโรงเรียนเก่า ถ้าทำได้ จะให้เงิน500 บาท ซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใครกล้ารับคำท้า แต่คุณปางก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมเพื่อน ว่าเงินตั้ง500นะเว้ย คุยกันไปคุยกันมาสรุปว่าเพื่อนทั้งสองคนก็เอาด้วย จึงรับคำท้าของรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็ควักแบงค์500ออกมาแล้วพูดว่า นี่เงิน เอาขวดไปวางไว้แล้วกลับมาเอาเงินได้ พรุ่งนี้พวกพี่จะไปดู โรงเรียนเก่าอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ1 กิโลเมตร หลังโรงเรียน จะเป็นสวนยูคาลิปตัส มีซอยเล็กๆตัดเข้าไปในสวน ลึกเข้าไปในซอยประมาณ500 เมตร จะมีต้นฉำฉาอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ท้ายซอยพอดี เลยออกไปจะเป็นทุ่งนา ช่วงนั้นเป็นเวลาโพเพ คุณปางและเพื่อนอีก2คน ขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมไปข้างๆโรงเรียน จนมาถึงถนนเส้นหลังโรงเรียน จากนั้นก็ขี่รถเข้าไปในซอยเล็กๆที่มีแต่ต้นยูคาลิปตัสผุดขึ้นทั้งสองข้างทางบดบังแสงอาทิตย์ยามเย็น จนแทบมองไม่เห็นหน้ากัน คุณปางและเพื่อนจอดรถมอเตอร์ไซค์ ก่อนจะถึงต้นฉำฉาประมาณ100 เมตร ลงเดินเท้ากันเข้าไปทั้ง3คน เนื่องจากพื้นดินเป็นหลุมโคลนไม่เหมาะที่จะเอารถลุยเข้าไป บรรยากาศเงียบสนิท ไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตต่างๆดูวังเวงชอบกล ในระหว่างที่กำลังเดินกันอยู่ หูก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังอยู่ในป่ายูคาลิปตัสทางซ้ายมือ ลักษณะเหมือนเสียงใบไม้หล่น และคล้ายๆเสียงคนเดินเหยียบใบไม้ดังซวบ ซวบ ทุกคนหันไปมองแต่ก็ไม่พบอะไร จึงเดินกันต่อไปจนถึงต้นฉำฉาเป็นต้นที่ใหญ่มาก แผ่กิ่งก้านปกคลุมไปทั่วบริเวณ คุณปางกำลังจะเอาขวดเหล้าลงไปวางแถวๆโคนต้น เสียงแปลกๆก็ดังขึ้นอีก สวบ สวบ แต่คราวนี้เสียงมันดังขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับเสียงกิ่งไม้หักดังแปะ ทุกคนรีบหันไปมองแต่ยังไม่พบอะไรอีกเหมือนเดิม ขณะที่คุณปางกำลังจะหันกลับมาที่ต้นฉำฉา ปรากฏว่ามีเสียงเสียงหนึ่ง ดังมาจากทางเดิม พวกมึงมาทำอะไรกัน เป็นเสียงของผู้หญิงมีอายุ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ทางต้นเสียง เห็นเพียงแค่ต้นยูคาลิปตัส ที่ผุดขึ้นซ้อนกันจนเต็มพื้นที่ ทุกคนเริ่มใจไม่ดีกระเถิบเข้ามายืนชิดติดกัน คุณปางพยายามเพ่งมองเข้าไปในป่า สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงดังซวบ ซวบ จนเจ้าของเสียงโผล่ออกมาจากหลังต้นยูคาลิปตัส เป็นแม่ชีอายุประมาณ70 ปี ผมขาวทั้งศีรษะ ใบหน้าซูบผอม แต่สิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ ประกายตาของแม่ชี ไม่ต่างอะไรจากตาของสัตว์ล่าเนื้อเลยแม้แต่น้อย ลูกตาใหญ่กว่าคนปกติ ม่านตาเว้าโค้งและวงรี ยืนจ้องนิ่งๆมาทางพวกคุณปาง และพูดเสียงเบาๆว่า มาทำอะไรกัน จะมาอยู่ด้วยเหรอ คุณปางขนลุกซู่เพราะแน่ใจแล้วว่าคงไม่ใช่คนแน่นอน ถ้ายังขืนอยู่ต่อมีหวังคงได้นอนอยู่ใต้ต้นยูคาลิปตัสแน่ พอคิดได้แบบนั้นก็รีบวิ่งเตลิดกลับออกไปทางเดิม โดยมีเพื่อนวิ่งตามหลังมาติดๆทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้กลางป่านั้น จนออกมาถึงหน้าปากซอยหลังโรงเรียน คุณปางและเพื่อนๆนั่งหายใจหอบ เหมือนคนที่ขาดอากาศหายใจเป็นเวลานาน คุณปางเหลือบตาเข้าไปในป่ายูคาลิปตัส ที่ผุดขึ้นซ้อนกันจนเหมือนกำแพงยักษ์ ปรากฏว่า เห็นแม่ชียืนแอบอยู่หลังต้นยูคาโผล่ออกมาครึ่งตัว จ้องมองมาทางคุณปาง สยะยิ้มกว้างจนน่ากลัว ดวงตาพิลึกพิลั่น เหมือนกับสัตว์ล่าเนื้อไม่มีผิด คุณปางใจหายวาบ รู้สึกเสียวสันหลัง จนยืดตัวตรงโดยอัตโนมัติ คิดในใจว่านี่ยังหนีไม่พ้นมันอีกเหรอ คุณปางกระโดดวิ่งออกมาจากที่ตรงนั้นทันที โดยที่ไม่ต้องรอให้สมองสั่งการ เพื่อนก็คงเห็นเหมือนกันเพราะต่างร้องโวยวายเหมือนคนสติแตก จนมารวมกันอยู่ที่บ้านของคุณปาง จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดก็คือ มีแม่ชีอยู่ท่านหนึ่ง ท่านได้ธุดงค์มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วได้ไปปักกลดอยู่หลังโรงเรียนเก่า หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านเข้าไปกราบไหว้กันหลายคน ท่านก็ใบ้หวยให้ชาวบ้านเหล่านั้น ปรากฏว่าชาวบ้านถูกหวยติดต่อกัน10 งวด ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเข้าไปกราบไหว้ขอหวยเพิ่มมากขึ้นทุกวัน แต่ระยะหลังๆกลับมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น มีชาวบ้านที่ออกไปจับกบ จับปูตอนดึกๆ เห็นแม่ชีท่านนี้เดินรอบๆหมู่บ้าน เมื่อมีชาวบ้านถาม ท่านก็บอกว่ามาเดินจงกรม และมีผู้ชายในหมู่บ้านเริ่มเสียชีวิตลงอาทิตย์ละคน ล่าสุดเป็นศพที่5 สาเหตุคือไหลตายทั้งหมด ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงคนแก่ ตอนนั้นคนในหมู่บ้านคิดว่าเป็นผีแม่ม่าย แต่หมอธรรมในหมู่บ้านกลับบอกว่า ไม่ได้เป็นเพราะผีแม่ม่าย หมอธรรมบอกให้ชาวบ้านลองอุ้มไก่ เดินเข้าไปคุยกับแม่ชี แล้วลองเอาไก่ตัวนั้นมาแล่ดู ชาวบ้านก็ทำตาม และหลังจากที่คุยกับแม่ชีเสร็จแล้ว เดินกลับมาถึงบ้าน ปรากฏว่าไก่ตายทันที ชาวบ้านลองเอามีดมาแล่เนื้อดู ก็พบว่าเครื่องในแหลกละเอียด เหมือนถูกขย่ำจนเละ ชาวบ้านรู้เรื่องก็พากันกลัว จนสุดท้ายต้องรวมตัวกันขับไล่แม่ชี แต่พอไปถึงป่ายูคาลิปตัส ก็ไม่พบวี่แววของแม่ชี คิดว่าคงเดินธุดงค์ไปที่อื่นแล้ว แต่ชาวบ้านที่ออกหากบตอนกลางคืน มักจะเห็นแม่ชีเดินจงกรมอยู่รอบๆหมู่บ้าน แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แม่ชีก็หายตัวไปทุกครั้ง และมีเด็กที่เข้าไปเล่นในโรงเรียนเก่า เห็นแม่ชีผุบๆโผล่ๆอยู่ในป่ายูคาลิปตัสหลังโรงเรียน ชาวบ้านลองเดินเข้าไปตรวจดูอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่พบอะไร และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดจากคุณปาง ขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ